เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Happy Wheels กันอีกครั้งครับ
อันนี้เราก็จะมาเล่นเกมแบบดูโอนะครับ ก็เดี๋ยวนะ มันมีตัวละครกี่ตัวละครวะแต่รู้ว่าไอ้นี่มันเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงนี่แต่
มันเป็นผู้หญิงที่น่าเคร่งเครียดมากเลยนะเว้ย เอาเป็นว่า เออเล่นไอ้เฮียลุงนี่แล้วกัน ด่านที่สิบสองใช่ปะ
อืม
อ่ะ ผมก็จะบังคับทางขวานะ <laughs> คนนี้ก็
เดินดีสัตว์
จะว่า ยังไม่ทันตำเฮียอะไรเลย เอาเอาเอาตาย
อันนี้มันคือเดินแล้วนี่คือไอ้พ่นนะ
เอาไอ้เฮียคนแก่เมพ่นเลยสตาร์ทดิสตาร์ท
ของใหม่นะเอาใหม่เร็วเร็วเร็ว
รีไหมเฮ้ย
โอ้ยตายหาแล้ว
เฮ้ยเอาไอ้พ่น
อ้า
อ่าเดี๋ยวหยุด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 
หยุดหยุดเบรกเยียดไปเดินนะค่อยๆไปค่อยๆไปเดินดีๆก็ไปกดเดินไอ้สัส
เร็วเร็วเข้ามือแล้วไอ้เฮียแม่งหูเอาเน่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 เดี๋ยว
ถอยเกินไง
เห็นไหมหน้าตามันคนไร้บ้านที่ไซบีเรียเลยวะ
อีเหี้ยอีเหี้ย
เอ้ยถ้าเราถ้าเราพุ่งไปอาจจะถึงเลยก็ได้นะเว้ยถ้าแต่
คือคือจริงตอนนี้กูก็ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับไอ้บีมพีระเบิดไอ้พีพีเสดิร์ดนะ
อะไรวะ
คือคืออะไร
มึงจะรีบไปไหนเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยรอไอ้เหี้ยเปลี่ยนตัวละครนี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก่แม่งกากอ่ะ
โอ้
เนี
กูแทง่เออ
ยเออก็คือใช่อย่า
หายไปจากแบบ
เออ
หัวแตกนะเอ้ย
เออเอาเร็ว
หยุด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 
คัดชา
หยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเหี้ยทำไมขา
กดแช่
ทำไมขามันสั่นทำไมขา
แช่
เดี๋ยว
มันจะกระโดดไง
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กดแช่ไอ้สัส
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ใช่
เดือเฮ้ยจะไปอ๋อ
เอ้า
เอ็นเนี่ยเออเฮ้ย
หัวที่เบรกไอ้หยุด
เอาเอา